สวัสดีครับผมนายศรายุทธ ตะวิง ปัจจุบันอายุ 31 ปี ปัจจุบันรับราชการครูที่โรงเรียนบ้านนาฝายละหุ่ง ตำบลหัวเรือ อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ก่อนเชื่อในพระเจ้านะครับ ผมก็เป็นคนที่ มีความ คิดนะครับ ความคิดมากกังวลใจนะครับ ในเรื่องของอนาคต ในเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ มีความคิดความกังวลใจ อยู่ทุกวันนะครับ แล้วก็เป็นคนไม่มีความมั่นใจในตนเองนะครับ ในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง การใช้ชีวิตเรื่องการงานการเงินอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นคนขาดความมั่นใจนะครับ เป็นคนที่ใช้ชีวิตตามใจตนเอง ใช้ชีวิตอย่างไม่มีเป้าหมายนะครับ เล่นสนุกสนานไปวันๆ เล่นไร้สาระไปวันๆนะครับ และก็ทำความบาปมากมาย ตอนนั้น ภรรยาได้ประกาศเรื่องราวของพระเจ้านะครับ ภรรยาของผมก็คือคุณครูไพลินนะครับ ตะวิง ตอนนั้นเรายังไม่ได้แต่งงานกันนะครับ เราได้ไปบรรจุที่โรงเรียนเดียวกันนะครับ ที่อำเภอโกสุมนะครับ ได้ทำความรู้จักกันนะครับ ทำงานด้วยกันประมาณ 2 ปีกว่าจะทำการรู้จักกันนะครับ ก็ภรรยาก็เป็นคนที่เชื่อในพระเจ้านะครับ ได้ประกาศข่าวประเสริฐ และเรื่องราวของพระเจ้าให้ผมได้ฟังนะครับ ว่าพระเยซูเป็นความรัก พระเยซู ช่วยให้เรารอดได้ พระเยซูรักแบนนะ พระเยซูจะช่วยเราเมื่อเรามีปัญหา เขาก็บอกผมแบบนี้ แล้วก็ได้ชวนผมมา ศึกษาเรื่องราวของพระเจ้าที่คริสตจักรพยัคฆภูมิพิสัยนะครับ ผมก็มาเฉพาะวัน สำคัญนะครับ วันคริสต์มาส วันวาเลนไทน์อย่างเงี้ยนะครับ วันสำคัญของคริสเตียนนะครับ แล้วก็มาเฉพาะวันที่ว่างนะครับ ไม่ได้มาประจำ ไม่ได้มาทุกอาทิตย์นะครับ ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเชื่อ จนระยะเวลาผ่านไปเกือบ 2 ปีนะครับ ก็ผมก็ได้ มาคริสตจักรบ่อยขึ้นนะครับ แล้วก็ได้ ตัดสินใจเชื่อนะครับ ในพระเจ้า เพราะได้ รับคำตอบที่แท้จริง ได้รู้จักพระเจ้าเป็นจริงนะครับ รู้ว่าพระเจ้าช่วยให้เรา รอดนะครับ รู้ว่าพระเจ้าไถ่บาปเรานะครับ แล้วก็ให้เราได้ไปอยู่บนสวรรค์นะครับ พระเจ้าก็อวยพรผมนะครับ ให้มีสติปัญญามากขึ้น เป็นคนที่มีความมั่นใจในตนเองมากขึ้นนะครับ กล้าตัดสินใจ แล้วก็มีเป้าหมายในการใช้ชีวิตนะครับ อยู่ในทางของพระเจ้านะครับ แล้วก็แสวงหาพระเจ้าสม่ำเสมอ พระเจ้าก็อวยพรผมนะครับ ได้แต่งงานกับคุณครูไพลินนะครับ ผมก็ได้ดำเนินในทางของพระเจ้านะครับ มาอธิษฐานนมัสการพระเจ้าอยู่ทุกสัปดาห์ทุกอาทิตย์นะครับ แล้วก็ได้รับใช้พระเจ้าเป็นผู้ช่วยนมัสการ การช่วยงานที่คริสตจักรนะครับผมก็อธิษฐานกับพระเจ้าใน การที่จะมีบุตรพระเจ้าก็ทรงตอบผมนะครับให้ผมได้มีบุตรคนที่หนึ่งแล้วก็เป็นผู้ชายนะครับ ซึ่งตรงกับคำอธิษฐานของผมนะครับพระเจ้าก็อวยพรผมในเรื่องการงานนะครับพระเจ้าก็อวยพรที่ให้ผมได้ย้ายโรงเรียน อวยพรการเงินที่ ผมได้มีเงินเดือนขึ้นนะครับในทุกปีอวยพรครอบครัวของผมเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์มีพ่อแม่ลูกนะครับแล้วก็พระเจ้าได้ทำการอัศจรรย์ในชีวิตผมก็คือ หลังจากแต่งงานนั้นผมมี ก้อนเนื้อที่นิ้ว มือนะครับนิ้วชี้ข้างขวานะครับก็สงสัยว่าเป็นเนื้ออะไรก็ได้ไปตรวจที่โรงพยาบาลสุทธาเวชก็อธิษฐานกับพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยนะครับก็คุณหมอก็มีความสงสัย ว่ามันจะเป็นเนื้อดีหรือเนื้อร้ายนะครับก็ได้อธิษฐานกับพระเจ้าให้พระเจ้าทำการอัศจรรย์ว่าขอให้ไม่เป็นเนื้อร้ายนะครับให้พระเจ้าทรงช่วย ก็ผลออกมาก็เนื้อที่นิ้วมือก็เป็นก้อนไขมันธรรมดานะไม่ใช่เนื้อร้ายแล้วก็ได้ผ่าตัดรักษาแล้วก็หายเป็นปกตินะครับก็ขอบคุณพระเจ้าในเรื่องนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับไม่ว่า พระเจ้าจะอวยพร อย่างไรมากมายในโลกนี้นะครับก็เป็นสิ่งที่ชั่วคราวไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือเงินนะครับแต่หลังจากที่เราจากโลกนี้ไปนะครับเรามีความหวังใจว่าเราจะได้ไปอยู่บนสวรรค์กับพระเจ้า สุดท้ายนี้ก็ฝากถึงท่านผู้ชมนะครับที่ได้รับชม คลิปคำพยานของผมในวันนี้นะครับ ถ้าท่านยังไม่รู้จักกับพระเจ้านะครับก็ขอเชิญชวนท่านมาศึกษาเรื่องราวของพระเจ้านะครับเพื่อท่านจะได้รู้จักว่าพระเจ้ามีจริงนะครับพระเจ้าเป็นคำตอบของชีวิตและพระเจ้าช่วยคนได้นะครับเหมือนกับข้อพระคัมภีร์มาระโกบทที่ 11 ข้อ 24 เหตุฉะนั้น เราบอกท่านทั้งหลายว่า ขณะเมื่อ ท่านจะอธิษฐานพระเจ้าขอสิ่งใดจงเชื่อว่าได้รับและท่านจะได้รับสิ่งนั้นพระเจ้ารักทุกคนนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ